สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้ผมจะพามาดูธุรกิจการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ที่ผมทำประจำอยู่แล้วผม
พัดลม เด้ตู้เย็นสองประตูได้อีกอะ
จะพามาดูการซื้อตู้เย็นเครื่องพัดลมโทรทัศน์นะครับมีหลายๆอย่าง นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับผมซื้อทุกอย่างนะครับ ที่เสียบปลั๊กได้นี่ครับพามาดูตู้เย็น เก่าตามสภาพ นี่ครับ นี่ครับ ถามว่าซื้อไปทำอะไรก็ซื้อไปแกะรีไซเคิล แยกชิ้นส่วนมาขายนะครับ ครับแล้วใครจะ ก็แล้วแต่ใครจะซื้อได้นะครับ พามาดูเครื่องซักผ้าเก่า เครื่องซักผ้าเก่าก็ซื้อไปทำเป็นอะไรนะครับ ที่เหลือก็ชำแหละขายโทรทัศน์เก่าก็แกะแยก ชิ้นส่วนนะครับ
รถยังเลย
รถมอเตอร์ไซค์เก่า
ยามาฮ่า
ก็ชำแหละ
ซูซูกิ
ซื้อมาชำแหละขายอะไหล่มือสอง ทีวีเก่านะครับแยกขายพลาสติก ขายทองแดงขายชิปขายสามขา ครับ
มีมอเตอร์วะ
นี้ก็ขายมอเตอร์นะครับ
มีอันเดียว
มอเตอร์ปั่นแห้งมอเตอร์สัตว์สองมือสองทนนะครับเป็นของแท้กว่ารุ่นเก่า
ตัวนี้มีอันเดียวเลย
ดีมากเลยครับ
อ่ะ
ดีกว่ารุ่นปัจจุบันนะครับ
ตัวนี้มี
โดยเฉพาะนาฬิกานะครับ
ครบบ่ซึ่ง
เสียบ่อย รุ่นนี้ถังเหล็กครับ ถังใหญ่รุ่นเก่าน้ำหนักดี หนักเหล็กนะครับ ช่วงนี้ก็พลาสติก อ่อนถูก ครับทางนี้เป็นพลาสติกอ่อน อันนี้บนรถผมครับซื้อมา อีกเจ้าหนึ่ง มีทีวีเก่า ครับแล้วก็เครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่อง รับสองเจ้าครับวันนี้ มีออเดอร์รับสองเจ้า นะครับ ที่จริงก็มีลูกค้าเยอะอยู่ครับเอาไว้ วันหน้า ค่อยไปนะครับ ทีวีเก่า นะครับหนักมากเลยครับหนักแก้ว ส่วนตู้เย็นเนี่ยถ้าซื้อมาแกะนะครับ แต่ขยะเยอะหน่อยนะครับ ตู้เย็นเก่า เหล็กก็